บังอาจ บังอาจมากจริงๆไม่มีเกรงใจย่านำซ้ำพานางเข้ามาในวัง บังอาจมาก
จะว่าองค์ชายก็ไม่ถูกภาษิตจุ๋งจำเหงียนเทียนหมี่ได้ว่าเอาไว้ว่า
ตบมือข้างเดียวไม่ดัง
ใช่แล้วใช่แล้ว หากหญิงใดไม่ใจง่ายก็คงไม่ตามผู้ชายมาถึงบ้านก่อนไปสู่ขอ
ภาษิตตรงกิสขาดงวนเจียบอกไว้ว่าอย่าโต้คนพาลด้วยความพาล
บังอาจมาก เจ้ากล้ากล่าวหาพวกย่าเป็นพาลกันนั้นหรือ
ท่านย่าหลานไม่เคยขัดใจท่านย่าเลย นับแต่เด็กมา ท่านย่าให้หลานทำอะไรก็ทำหมด ตั้งแต่ตอนอายุ12ต้องนุ่งกี่เพ้าร้องเพลงร่ายรำโชว์ในงานวันเกิดท่านย่า
น่าเกลียดองค์ชายใส่กี่เพ้าน่าเกลียด
น่ารักดีเหมือนกัน ตอนเด็กๆน่ารักเขาหน้าหวาน แต่องค์ชายเจ้าก็มิสมควรนำเรื่องนี้มากล่าวณที่นี้บังอาจมาก
ท่านย่า หาคำอื่นมากล่าวบ้างเถอะ คำว่าบังอาจมากนี่หลานฟังจนเบื่อแล้ว
บังอาจมาก
ข้าว่าควรจะเปลี่ยนคำก็ดีนะไทเฮาเนาะ
อ๋อ เจ้าก็ไม่ชอบเหมือนกันนะขันทีเชฟ
คือข้าน้อยเพียงขอให้เปลี่ยนคำเป็นคำการแนะนำอะแนะนำถ้าไทเฮาเห็นว่าไม่สมควรข้าน้อยก็ยอมรับผิดสมควรตายพันครั้ง
บังอาจมากที่ขอตาย ข้าจะฆ่าเจ้าได้ยังไงเพราะคนสนิทลุกขึ้น
แล้วการครั้งนี้หมาเสียงใหญ่ขึ้นมาเชียว <laughs> จะเอาเช่นใดดี องค์ชายก็ควรจะ แต่งงานกับองค์หญิงหลานหนุ่งหนิงซะ เพื่อไม่ให้เกิดศึกระหว่าง
ประเทศจะเป็นศึกใหญ่ข้าเอ่ยถึงศึกขึ้นมาข้าก็สั่นสะท้านไปหมดทั้งที่ยังไม่มีการรบราฆ่าฟันกันเลย
เจ้าก็ได้ยินแล้วใช่ไหมองค์ชาย
สีตัวนี้ฉันไม่พอใจ ลองออกไปเพราะใจ เจ็บหลานย่าใหญ่ไม่คิดก่อนทำทำไม่ ดี สีสัวหน้าไม้ชายคุณชายใหญ่นี่ไงที่ มันตามมา
ตามติดผู้ชายหน้าอายด้านหน้า อย่างนี้ประหารคงดี
ใครไม่รักไม่รู้จัก ความรักจึงยิ่งใหญ่คนที่ทำผิด คือข้าเองจงอย่าโทษนาง
อีสีสวตาหน้าองค์ชายหอเจ้าหอเจ้า
หยุดเดี๋ยวนี้ พวกเจ้ากล้าดียังไงตำหนิข้า ข้ารักนางด้วยใจ
ทั้งหมดนี้เป็นความผิดของข้ากันนั้นหรือ ถ้าใช่จริง องค์ชายข้าพร้อมที่จะไป
เจ้าต้องไปแน่นอน แม่สาวบ้านป่า เปียไม่สมดุล
ข้าไปแน่ ข้าไม่ใช่หญิงใจง่าย
ว้ายนี่นะหรือไม่ใจง่ายหอบผ้าหอบผ่อนตามผู้ชายอย่างนี้นะหรือไม่ใจง่าย
หยุดนะองค์หญิง
ทำไม
หากก้าวร้าวแม่นางฟางอีกคำเดียว
จะทำไม
ท่านย่าอย่าบีบคั้นข้าเลย
อ้าว องค์ชายไฉนพูดเช่นนั้นที่ท่านไทเฮาได้กล่าวไปเช่นนั้นก็เพื่อความรักและความหวังดีต่อองค์ชายและก็บ้านเมือง
เจ้าช่างรู้ใจข้าจริงๆขันทีชะเอม
แหมถ้าข้าไม่รู้ใจไทเฮาแล้วก็ข้าจะติดสอยห้อยตามไทเฮามาจนกระทั่ง เปียงอกอย่างนี้หรือไทเฮา
บังอาจ ปากหวาน
ปากหวานก้นเปรี้ยวนะสิไม่ว่า ท่านย่า อย่าบีบคั้นข้าเลย ชั่วชีวิตของข้า ข้ามีความรับผิดชอบอยู่3ประการ ประการแรก ต่อบ้านเมือง
ดีแล้วถ้าองค์ชายมีความปรารถนาดีต่อบ้านเมืองนะองค์ชายควรจะแต่งงานกับองค์หญิงหลานหนงหนิงสัก
เจ้าอย่ายุ่ง จะเป็นใคร กล้าดียังไงมาสั่งสอนข้า ประการที่สอง ต่อความกตัญญู
ถ้าเจ้ามีความกตัญญูจริง เจ้าต้องฟังคำย่าแต่งงานกับองค์หญิงหลานหนุ่งหนิงซะ
ฟังให้จบซะก่อน ประการที่สาม ต่อหัวใจของข้าเอง ข้าบอกไปแล้วว่าข้ารักนาง พานางมาข้าจะต้องรับผิดชอบข้าจะแต่งงานกับแม่นางฟาง
ว้ายน้องหนิงไม่ยอมไหนบอกว่ามีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ต่อความกตัญญูที่แท้ก็เห็นแก่หัวใจของตนเองน้องหนิงไม่ยอม
ย่าก็ไม่ยอม
ขันทีก็ไม่ยอม
แต่ข้ายอม
เห็นไหม ยังมีนางอีกคนหนึ่งที่ยอม
แน่สิ นางต้องยอมแน่นอน เพราะว่านางได้ผลประโยชน์ทุกทาง อย่างนี้เรียกว่ากินแปะเจีย
โอ้แป๊ะเจี๊ยบแป๊ะ
เห็นอยู่ เอาล่ะ ต่อไปนี้เป็นรับสั่งของข้า รับสั่งที่712ทับปีมังกรทอง
712
ทับปีมังกรทอง
ทับ
ข้าขอประกาศว่า องค์ชายต้องแต่งงานกับองค์หญิงล้านหนุงหนิง โดยไม่มีข้อบิดพลิ้วใดๆทั้งสิ้น ถ้าหากว่าเจ้าปฏิเสธ ข้าจะฟ้องฮ่องเต้และบอกว่าเจ้านี้ก่อศึกกลางเมือง เป็นอกตัญญูบุคคล
ท่านย่า อย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่
ข้าไม่เคยทำเรื่องเล็กๆ ข้าต้องทำเรื่องใหญ่ตามฐานะข้า แล้วอีกอย่างหนึ่ง ถ้าอรุณรุ่งพรุ่งนี้ข้ายังเห็นหน้านางอยู่อีกแล้วก็ จะว่าข้าใจร้ายไม่ได้ ข้าจะเอานางไปประหารซะ ไปละข้าง่วง
เดี๋ยวท่านย่า
เอาไว้พรุ่งนี้เถอะท่านไทเฮาหลับแล้ว
องค์ชาย
เจ็บ ปวดร้าวความรักเล่นกล สับสนใจอยู่ฝ่ายเดียว เจ้าดอกไม้เจ้านั้นมันสูงเกิน เกินพื้นดินจะเอื้อมคว้า เจ็บนัก จะโทษใคร โทษใจ ของเราที่นำพา ไขว่คว้า รักมา เพื่ออำลาน้ำตาตกใน ผิด ที่รักเรารักกันง่ายไป จึงช้ำใจรวดร้าว ใจ เจ้าเอ๋ยใจเขาคงลืมเราด้วยฐานะที่ต่างกัน แล สุดท้ายรักคงต้องสิ้น กินน้ำตาตลอดไป
พิงพิง พิงพิง พิงพิง
จีอู
อย่าส่งเสียงดังข้าลักลอบออกมา
ข้ารู้แต่ท่านหนีออกมาจากคุกได้ยังไง
เพราะความมีความจำเป็นถึงได้ลักลอบออกมามีคนเห็นด้วยนะ
งั้นท่านรีบหนีไปก่อนเถอะแต่พาข้าไปด้วยนะข้าอยากกลับบ้านตอนนี้ไทเฮาไม่พอใจข้า ส่วน องค์ชายเองก็อยู่ในภาวะลำบากใจไปเถอะดีอูพาข้าไปด้วย
เจ้าจะไปไม่ได้ ข้ามีเรื่องสำคัญที่จะพูดกับเจ้า
ไปเถอะ
เฮ้ย
อยู่นี่เอง
นั่นไง นั่นไง แอบมาพบกับคนรักของเจ้าละสิ แม่สาวบ้านป่าเจ้าเสน่ห์เปียไม่สมดุลเหมือนเดิม
เห็นไหมคะองค์ชาย นางยังไม่ทันแต่งงานกับท่าน ก็ลักลอบมาพบกับชายอื่น
องค์ชายคือ
แม่นางฟาง ข้าเห็นต่อหน้าต่อตา
คนมีชาติมีตระกูลมันถึงเชื่อคนง่ายๆชอบคิดอกุศล ค่อยบอดไม่มีอีหยังกับแม่นางตัวนี้
ใจเย็นๆดิอู ท่านโกรธแล้วท่านเสียบุคลิกเป็นลาวอีกแล้ว
แม่นแล้ว
องค์ชายไหมคะฟังกันก่อนได้ไหมเพคะ
เจ้าจะเอื้อนเอ่ยวาจาใดให้หลานชายข้าใจอ่อนเขาไม่มีทางเชื่อเจ้าเด็ดขาด
ใช่มันตำทั้งตาซ้ายตำทั้งตาขวา
ตำจนเจ็บใช่ไหมเพคะองค์ชาย
องค์ชาย อย่าหาว่าข้าก้าวก่ายเลย ข้าเห็นว่าควรจะสอบถามตามความเป็นจริง
อะไรเขาเรียกก้าวไก่
ความจริงหาได้ยากกับโจรโฉดและหญิงสาวชาวป่าที่มักใหญ่ไฟสูง
หยุดกล่าวหาข้าสักที ถึงแม้ข้าจะเป็นสาวชาวป่ามีเตียไม่สมดุล แต่รู้อะไรไหม ของที่มันเกิดมาจากป่ามันเป็นของตามธรรมชาติมันเป็นของแท้ดังใจข้าที่ถูกหล่อล้อมมาจากป่า ผิดกับคนที่เกิดในเมืองมีนิสัยช่อฉนตามสังคมกำหนด
ว้ายมันว่าพวกเรา
มันว่าเหรอ
ว่าเหรอ
มันว่าเหรอ
มันด่าเหรอ โอ้ยองค์หญิงหลักแหลมฟังออก
มีใครฟังไม่ออกอีกไหมข้าจะด่าให้ง่ายกว่านี้อีก
พิงพิง เจ้าบังอาจเกินไปแล้วนะ
องค์ชาย เพียงแต่ท่านเห็นแต่เพียงผิวเผินท่านก็เชื่อ อยากรู้นะอรุณรุ่งของวันพรุ่งนี้ท่านจะทำอย่างไรกับข้าสาวชาวป่าที่ท่านหว่านล้อมให้ติดตามท่านมา
พิงพิง
ท่านคงปล่อยให้ข้าถูกประหาร
ประหาร
เจ้าอย่าคิดไปเองสิพิงพิงข้าไม่ทำอย่างนั้นหรอก
ข้าจะเชื่อท่านได้อย่างไร เพียงแต่เท่านี้ ท่านก็เป็นฟืนเป็นไฟกับข้า
แค่นี้ไม่ได้พิสูจน์ว่าข้าจะทอดทิ้งเจ้า เจ้าอย่าด่วนใจเร็วตัดสินสิ
เช่นกัน เพียงดีอูมาคบกับข้า ก็ไม่ได้พิสูจน์ว่าข้ากับดีอูมีอะไรกัน
เอาล่ะ เงียบ เสียเวลานอนค่ะ นกหูกันจริงๆ พูดกันไม่รู้เรื่อง จางอ้ายสรุป เอาสองคนไปประหารเลย
เดี๋ยวนี่องค์ชายเถอะคะ องค์ชาย
อ๋อสองคนโน้นไปประหารไป
ไม่ได้นะ
เอ๊ะ จางง่าย
ข้าง่วง
ยืนอื้อเชีย เอาไปสิตามพระประสงค์เร็วง่วงแล้วเห็นไหมไทยเฮาง่วงแล้วโอ้ย
เดี๋ยวยังง่วงไม่ได้ ใครอย่าเข้ามานะเว้ย รู้จักไหมข้าคือไอ้ฤทธิ์ตะเกียบสั้นยังไงเล่า
ว้าวตะเกียบสั้นข้าไม่ชอบว่าชินตะเกียบยาวฮะ
เฮ้ยงั้นมานี่เลย
เจ้าจะมาจับข้าทำไมจะเอาข้าเป็นตัวประกันทำไมข้าไม่ชอบตะเกียบสั้น
ข้าเพียงต้องการบอกความจริงเท่านั้น
เอาละ ข้าเชื่อแล้วว่าเจ้ากับนางไม่มีอะไรกันปล่อยท่านย่าซะ
ไม่ใช่เรื่องนั้นเรื่องนั้นข้าไม่สนแต่เรื่องผิงผิงที่แท้จริงคือองค์หญิงหลานหนุ่งหนิงนี่สิที่ข้าสน
ไม่จริงไม่จริงไอ้โจรโฉดไหลเหลวเหลวไหล
ไม่อย่านะเจ้าโจรจะพูดอะไรอะฮะพูดออกมาอย่างนี้นะหัวเจ้าจะหลุดออกจากบ่านะวิ่งตุ๊กตุ๊กตุ๊กตกไปนู่นเลย
หัวเจ้าจะหลุดจากบ่าพร้อมกับข้านะไม่ว่าโถ่ไอ้ชายเอ็ม ข้าน่ะรู้เรื่องหมดแล้ว องค์ชายถ้าท่านต้องการยืนยันก็ทรงรับสั่งให้ปล่อยโจรเฒ่าคิมหันออกมาเข้าเฝ้าเดี๋ยวนี้เลย
ปะจางอ้ายรับคำสั่งข้าไปเอาโจรเท่าคิมหันไปเดี๋ยวนี้เพราะข้าไม่ชอบตะเกียบสั้นไปเอามา
พะยะค่ะ
รีบไป
เอามาไม่ดีหรอกจะง่ายไม่ดีเลย
<laughs> เหมือนฟ้าเมตตา พรหมลิขิตกำหนด ชัยโยพิงพิงเจ้าคือองค์หญิงหลานหนุ่งหนิง
ว้ายไม่จริงอ่ะท่านจะไปเชื่อวาจาโจรโฉดนี้ได้ที่ไหน
เฮ้ยโจร เวลามันจริงใจมันก็จริงใจเหนือใครนะจ๊ะ จะไปไหนจ้า
โอ้ยข้าโดนสกัดจุดสองจุดเลยประมาณ
เจ้าจะหนีความจริงไปไม่ได้
มาท่าน คุกเข่าลง
อ้าวโจรเฒ่าคิมหันไหนลองเล่าเหตุการณ์ที่ท่านเล่าให้ข้าฟังในคุกเมื่อสักครู่ให้ทุกคนฟังสิ
แม้ว่าตาข้าจะฝ้าฟาง ข้า พยายามไม่พ้นก้าว ข้าจะเล่าตามความเป็นจริง เฮ้ไอ้นี่มันตัวโกงนะ ยาย นี่มันก็โกงนา ทั้งคู่รวมกันโกงนา เพราะมันเป็นตัวโกงนา ถึงจะนานมาข้าก็ยังจำได้ขันที่หัวไวมันใช้ข้าปลิดชีพหญิงองค์น้อยแล้วสับเปลี่ยนกันเอาหลานมันเขาเป็นองค์หญิงสลับกันข้าลักลอบเข้าในวังพาองค์หญิงตัวจริงออกไปแล้วสับตัวกับหลานท่านขันทีจากนั้นเตรียมฆ่า แต่ข้าไม่ลง ข้าจึงนำองค์หญิงไปไว้ที่โรงเตี๊ยมกลางป่า พอรู้ว่าฟางพางพาง เจ้าของโรงเตี๊ยมรับเลี้ยงไว้ข้าก็สบายใจ
ฟางพางพางไม่ใช่พ่อที่แท้จริงของข้าหรอกเหรอ
ไม่
ไม่ใช่
ไม่
ฟังดูก็รู้แล้วไม่ใช่
โอ้โหหน้าไม่เหมือนกันเลย
ขันทีชะเอม มันวางแผนจะจับหลานสาวมันเนี่ยเจ้าหญิง นางเนี่ย จะให้แต่งงานกับองค์ชายเพื่อที่มันจะได้ขึ้นเป็นฮองเฮาเวลาที่องค์ชายเป็นฮ่องเต้แผนของมันทั้งนั้นน่ะเรียกว่า ฮุบแผ่นดินภายหลัง
ไม่จริงอย่าไปเชื่อมัน ลุงเอมทำไมไม่ฆ่ามันตั้งแต่ในคุกอะ
ก็แหม
<laughs> ฟังแปลก ขันทีจะเอมเรียกกันไทยๆว่าลุงเอม <laughs> ไม่คุ้นหู
ของเราเจออย่าล้อข้าเลยก็แหม
<laughs> เอาล่ะสรุป ไม่ได้ล้อไม่ได้พูดเล่นขำไปนิดเดียว ตกลงว่าเมื่อความเป็นจริงเป็นเช่นนั้นเจ้าก็จะมิปฏิเสธใช่ไหม
ก็แหมก็โถอีหนุ่งหนิงก็ปากพร่อย
ลุงเอมาว่าหนุ่งหนิงปากค่อยได้ยังไงฮะลุงเองน่ะซีซัวตาน่ะทำไมไม่ฆ่ามันตั้งแต่ในคุกนะฮะ
ก็แบบเมื่อยนะ
ไม่เคยดูหนังจีนหรือไงตอนจบมันเป็นยังไงนะฮะ
ว้าวปลดคนสักทีเดียวโอ้โหก็แหมใครไปรู้ว่าหนังจีนตอนจบมีคนตายใช่ไหมใครจะไปรู้เราตายสองคนเรา
ยอดเงียบ ข้าเริ่มง่วงอีกแล้ว เป็นอันว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเจ้าทั้งสองคนสารภาพข้าจะไม่ประหารทั้งสองคน
ข้าสารภาพพอ
จางอ้ายเลือกเอาคนใดคนหนึ่งไปฆ่า
อ้าว
อ้าว
อ้าวอ้าวไทเฮาเอาทำไมง่วงนั่งโมเมอย่างเงี้ย
แล้วไงอะ
ข้าไม่ได้ง่วง ข้าเพียงแต่พูดยังไม่จบข้าบอกว่าข้าจะไม่ประหารทั้งสองคนแต่ข้าจะประหารคนเดียว
ขอมาคนเดียวมาหาลือตายก่อน
ลุงเอมาตายแน่เลย
สองคนเลือกเอาใครอยากตายตอนเช้าได้ตายเลย
ตายอยู่แล้วตายลองเช้าจบ
แล้วอย่าลืมจัดงานพิธีเตรียมการแต่งงานระหว่างองค์หญิงหลานหนุ่งหนิงตัวจริงกับหลานชายข้าภายในสัปดาห์นี้ไม่ไหวแล้ว
อย่าเพิ่งง่วงไทเฮา
ว่าสีเดียวอ่ะ
เรือตายแล้วค่ะ
ไปรอดไปรอด
ว่าไปไหนเรือตายของวัวเราเรือควรจะตาย
พิงพิง องค์หญิงหลานหนุ่งหนิงตัวจริง
องค์ชาย 47 ตัวจริงเหมือนกัน เป็นไปได้ยังไงเพคะ